Today
Okay.
Today no Thai food.
No, I cooked today,
Okay.
but ran out of time.
วันนี้นะคะ
So I was ably assisted by my wife, who did it with a smile. Excellent. Oh, forgot knife.
ลุงรู้ว่าเมียงอนค่ะ ก็เลยต้องทำให้เมียหัวเราะ <laughs> ลุงบอกว่าวันนี้ลุงจะทำเบอร์เกอร์นะคะ แต่เมียรอไป6 โมงก็แล้ว6 โมงครึ่งก็แล้ว งานก็ไม่เสร็จสักที งอนโมโหหิวค่ะ อันนี้ลุงก็เลยจัดเบอร์เกอร์เนื้อให้ค่ะ
Right, that was that, and we're going to have
นี่เลยจะผัก
some vegetables of some description. How can I do that best?
มีขนมปังมีเนื้อเบอร์เกอร์เนื้อนะคะ แล้วก็มีชีสค่ะ อันนี้ผักค่ะผักละแล้วแต่เราจะชอบนะคะ เราชอบผักแบบไหนเราก็ทานแบบนั้นแหละค่ะจัดไปค่ะ อันนี้คือหอมหัวใหญ่นะคะ เอาไปย่างกับกระทะค่ะ เอางงงงงงงจะไปอันไหนก่อนดีเนาะโอ้โห You think you can finish it all?
I don't know. I don't. I think if I might have fallen into the trap of
โอ้เธอเธอ too much, honey. Only put only one tomato.
I've started.
โอ้โห ใส่ผักซะเต็มเลยโอ้โห เป็นคอนโดแล้วนั่นน่ะ จะเสร็จตอนไหนเนี่ย กว่าจะได้กิน มีอะโวคาโดด้วยโอ้ลุงจะไม่ค่อยใช้มือจับนะคะ ส่วนมาก เพราะว่าลุงเป็นคนที่ไม่ชอบให้มือเลอะค่ะ เป็นคนอะไรคนอะไรก็ไม่รู้นะคะ จับนิดจับหน่อยเลอะนิดเลอะหน่อยก็ไม่ได้
Got that on that.
เอาเอาเอางงงงแล้วจะห่อยังไงเราจะใส่ประกบกันยังไงเนี่ยใส่เยอะขนาดนั้นอ่ะ You gonna put on top or not? How can do it? โอ้
Just like that.
เอาเอาอะโวคาโดหล่นแน่นอน เอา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 ตุ๊บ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 โอ้โอ้ป๊าดกินคนเดียวสอง
There we go. Voila. Two burgers homemade.
โอเค Let's start to eat.
Would you like to have the first taste of my burger?
No, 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 you start. เยอะไป เธอจะใส่เยอะไปไหน แม่บ้านต้องไปยืนย่างเนื้อให้ ยืนย่างนู่นย่างนี่ให้
Yeah, good.
โอ้คุณ <laughs> กินได้ไหมนั่นน่ะโอ้ โอ้ พูดเร็ว แต่โอเคโอ้อร่อยถ้าอร่อยแบบนี้ใส่จะหมดแน่นอนสองชิ้นเนี่ย
Mm.
โอ้อะไรกับคอนโด <laughs> อ้ำอ้ำโอ้ I think you finish it all for sure. แซ่บ